Bhan Kanom Thai, Bhan Kanom Thai, Bhan Kanom Thai. Alright, let's get in there. Let's check it out. Oh, they have boba drink too. บริการส่งเงินกลับทำหลายอย่างนะคะเนี่ย ขายขนมด้วย แล้วก็บริการส่งเงินกลับเมืองไทยด้วยนะคะไปเข้าไปดูสิดาดาสวัสดีค่ะ Look at that. Whoa, this is a lot of
No, I meant I buy it from you.
goodies. Oh, look at that. See that?
I buy fifteen but you buy for me five.
Five.
Oh,
So so nice.
oh, I don't even remember what the name of this thing. Okay, I used to eat this before.
How about I trade you?
Let's see. Uh, sweet drop.
ข้าวเหนียวมะม่วงอันหนึ่ง
Alua, alua, alua นะคะ alua นะคะ
เอาเลยค่ะ
You know what you want?
No, not yet. I'm still looking.
I don't know if I should eat sweets.
Oh.
Bye.
Yes, darling, you can eat anything you want. Pick anything you want and take a look.
<laughs> No. No, I can't.
Wow, I never see so many candy, Thai candy like this much in my life. Oh my God, look at it.
Except in Thailand.
You remember this? Mom used to buy it for you.
Oh, they have they have ice cream. I might get coconut ice cream.
Yeah, take a look, look. โอ้ทุเรียนกวนนะคะพี่น้อง ทุเรียนกวนเด้พี่น้อง
Do you want an ice cream?
No, I don't want no ice cream. โอเค ทำจากเนื้อทุเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เนื้อทุเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ข้าวเกรียบกับมีเด้อค่ะพี่น้องโอ้ข้าวเกรียบ กล้วยตาก ชนิดแบน กล้วยตากชนิดแบนอืม Oh wow. Oh, look at this.
They have boba drink.
Wow. Oh, look at this. Grandma Susan love this thing. Um, uh, let's see what is Bhan Kanom Thai. Oh, wow. Okay. I'm not gonna get anything that I'm not get anything that I I can get from over there. Okay, let's take a look. บ้านขนมไทยเด้อพี่น้องร้านที่ขายขนมใหญ่ที่สุดใน แอล เอ ขนมบ้านเฮา
โอ้โหเก็บให้หมดเหมือนเดิมนะ
มีทุกอย่างเด้อพี่น้อง
ฝามันเปิดไว้อะ
Kyla, look at that. Look at the tamarind.
Oh yeah. <laughs>
You want one?
No, I'm good.
You used to love that thing. Oh my God, that's a fresh.
I remember.
Oh wow, look at this. Okay, got everything. มะม่วงแช่อิ่ม ว้าว Oh my god look at this. หอยทองกับฝอยทองกับทองทองหยิบฝอยทอง ทองหยิบฝอยทอง
ฮัลโหล
ทองหยิบฝอยทองพี่น้อง
ครับ
แล้วก็มี โอ้เบิ่งแน่พี่น้อง
เขาวิ่งปอกลูกค้าอยู่เดี๋ยวจัดการให้
เพิ่นมีนี่เด้อนี่เห็นไหม โอ้ขนมจอกค่ะ
จะให้มะม่วงมาเติมเติมเยอะๆพ่ออยู่อ่ะ
ขนม กล้วยทอด ขนมครกแล้วพี่น้อง
Get it. Give me a moment. โอเค
ขนมครกแล้วก็
อะไรก็ไม่รู้
อืม นี่เรียกอะไรนะพี่ อะไรนะคะเนี่ย
ขนมชั้น
ขนมชั้น Oh my goodness <laughs> ขนมชั้น โอ้ขนมชั้น ขนมชั้น ขนมชั้น แล้วก็มีไอศครีม What kind of ice cream you want, Doss?
I wanna get a coconut.
Okay. Oh my god, look at this.
I think I remember you buying those.
ว้าว ขนมเบื้องค่ะ ขนมเบื้องสดๆเลยนะคะ แล้วก็มีข้าวต้มค่ะ ข้าวต้ม แล้วก็มีขนม Oh my god, can't wait. Okay, steam sticky rice.
You know what you want?
I know what I want.
Okay.
Yeah, honey. I just want to take a look for a moment. โอ้แล้วก็มีรายการขนมให้ดูนะคะ ดูสิคะ โอ้โห หอมหวนชวนกินจริงๆค่ะร้านนี้ อ๋อ แล้วนี่ก็เป็นขนมคล้ายๆ ขนม อ่า ขนมแบบไหว้พระจันทร์ ขนมไหว้พระจันทร์นะคะ แล้วก็มีมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงค่ะข้าวเหนียวมะม่วงด้วยค่ะเด้อ แล้วก็มีบักม่วงเบิ่งค่ะ มีข้าวเหนียวบักม่วงด้วยค่ะเด้อ ว้าวเฟรชทุเรียน
Michael?
มีทุกอย่างเลยพี่น้องในนี่มีทุกอย่างเลยค่ะ นี่ล่ะ
Hello?
แอล เอ นี่ดีก็แถวอาริโซนา แอล เอ คนไทยอยู่นี่อยู่ดีกิน
God, I don't know where.
ดี
Let me uh
ก็คนอาริโซนาเดี๋ยวผมมีอาหาร
let me check.
ไทย
Okay, let me check.
ร้านอาหารหลายอย่างกับบ้านขนมไทยก็มีทุกอย่างเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
Can you check if I'm logged into the
มีทุกแนว
thing?
หาบ่ได้เด้อนี่แถวอาริ โซนานี่ต้องมาอาริต้องมา
The the email.
แอล เอ จังสิมากินได้